ประวัติท้าวกบิลพรหม ท้าวกบิลพรหมหรือท้าวมหาพรหม สถิตอยู่บนพรหมโลกชั้นที่สาม มหาพรหมภูมิมีหน้าที่สอดส่องดูแลมวลมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีพระธิดาเจ็ดองค์ได้แก่ นางทุงษเทวี นางรากษสเทวี นางโคราคะเทวี นางกิริณีเทวี นางมัณฑาเทวี นางกิมิทาเทวี และนางมโหธรเทวี แต่ละองค์ทรงพระสิริโฉมงดงามยิ่งนัก ประวัติของท้าวกบิลพรหมและพระธิดาทั้งเจ็ด เกี่ยวข้องกับตำนานสงกรานต์และได้เล่าขานสืบต่อกันมาดังนี้ สมัยต้นภัทรกัลป์ เศรษฐีคนหนึ่ง ได้มาพบกับนักเลงสุราโดยบังเอิญ ได้ถูกนักเลงสุรากล่าวเย้ยหยันดูถูกเศรษฐีว่า ท่านเศรษฐีมีสมบัติมากมายมหาศาล แต่จะมีบุตรเกิดสักคนก็หาไม่ ท่านมีเงินทองแต่ก็เหมือนไม่มีความสุข ต่อไปยามแก่ ท่านก็จะไม่มีคนดูแล แล้วท่านจะอยู่ยังไง มีข้าทาสบริวารมากมายก็จริง แต่ก็ไม่มีใครจะรักดูแลท่านได้เหมือนลูกหรอก ไม่เชื่อคอยดูสิ ข้าพเจ้าดีกว่าท่านเป็นไหนๆ มีบุตรตั้งสองคน รูปร่างหน้าตาหมดจดงดงาม ท่านนี่ถ้าจะมีเวรกรรมมากนะ ไม่สามารถมีบุตรไว้สืบสกุลอย่างข้าพเจ้าได้ เศรษฐีได้ฟังถ้อยคำของนักเลงสุราแล้ว ให้รู้สึกอับอายเป็นยิ่งนัก รู้สึกน้อยใจตัวเอง กลับมาถึงบ้านก็เฝ้าแต่คิดว่าจะทำอย่างไรดีถึงจะสามารถมีบุตรกับเขาได้บ้าง เศรษฐีและภรรยาครุ่นคิดอยู่หลายวัน จึงตกลงใจจัดเครื่องสังเวยบูชาพระอาทิตย์และพระจันทร์ วอนขอบุตรเป็นเวลา3 ปี ก็ยังไม่ได้บุตรตามความปรารถนา ครั้นถึงฤดูคิมหันจิตตมาสเดือนห้า คือฤดูร้อนซึ่งตรงกับวันสงกรานต์ เศรษฐีและภรรยาได้พาบริวารไปยังต้นไทร นำเอาข้าวสารมาล้างน้ำ7 ครั้ง แล้วหุงบูชารุกขเทวดาณใต้ต้นไทรนั้น พร้อมด้วยโภชนาหาร ดอกไม้ เครื่องหอม และผ้าแพรสามสี ตั้งจิตอธิษฐานขอบุตรต่อรุกขเทวดาณพระไทรแห่งนั้น และด้วยความเมตตาสงสาร พระไทรจึงขึ้นไปเฝ้าพระอินทร์ ให้ประทานบุตรแก่เศรษฐี พระอินทร์ได้ส่งธรรมบาลเทวบุตร จุติลงมาเกิดเป็นบุตรเศรษฐี มีชื่อว่าธรรมบาลกุมาร และได้ปลูกปราสาท7ชั้นให้กุมารอยู่คู่กับต้นไทรณริมสระฝั่งแม่น้ำนั้น ซึ่งต้นไทรนี้มีขนาดใหญ่ แผ่กิ่งก้านสาขาไปทั่วบริเวณ มีฝูงนกนานาชนิดมาพักอาศัยกันเป็นจำนวนมาก ทำให้ธรรมบาลกุมารได้เรียนรู้ภาษานกไปโดยปริยาย ครั้นเมื่อธรรมบาลกุมารเจริญเติบโตขึ้น นอกจากภาษานกแล้ว ยังได้ศึกษาและเรียนจบไตรเพทเมื่อมีอายุเพียง8 ขวบ ได้เป็นอาจารย์บอกมงคลการต่างๆแก่มนุษย์ชาวชมพูทวีปทั้งปวง ซึ่งขณะนั้น โลกทั้งหลายก็นับถือท้าวมหาพรหม และท้าวกบิลพรหมอยู่เช่นกัน ต่อมา ความรู้ความสามารถของธรรมบาลกุมาร ได้ล่วงรู้ไปถึงท้าวกบิลพรหม พระองค์จึงมีความประสงค์ที่จะทดสอบ ความรู้ความสามารถของธรรมบาลกุมารว่า จะเป็นจริงดังคำเล่าลือหรือไม่ จึงได้เสด็จลงมาพบกับธรรมบาลกุมาร และถามปัญหาแก่ธรรมบาล3ข้อความว่า ข้อ1 เวลาเช้าสิริคือราศีอยู่ที่ไหน ข้อ2 เวลาเที่ยง สิริคือราศีอยู่ที่ไหน ข้อ3 เวลาเย็น สิริคือราศีอยู่ที่ไหน และสัญญาว่า ถ้าท่านแก้ปัญหา3ข้อนี้ได้ เราจะตัดศีรษะเราบูชาท่าน แต่ถ้าท่านแก้ไม่ได้ เราจะตัดศีรษะของท่านเสีย ธรรมบาลกุมารตกลงรับสัญญา แต่ขอเวลา7 วัน ท้าวกบิลพรหมตกลงและกลับไปยังพรหมโลก ฝ่ายธรรมบาลกุมารเฝ้าพิจารณาปัญหานั้น วันแล้ววันเล่า จนเวลาล่วงเข้าวันที่6 ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ จึงคิดว่าพรุ่งนี้แล้วสิหนอ เราต้องตายด้วยอาญาของท้าวกบิลพรหม เราหาต้องการไม่ จำเราจะหนีไปซุกซ่อนตน เสียดีกว่า คิดแล้วจึง ลงจากปราสาทไปนอนที่ใต้ต้นตาลคู่ ซึ่งมีนกอินทรีสองผัวเมียทำรังอยู่ ขณะที่ธรรมบาลกุมารนอนอย่างสิ้นหวังอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงนางนกอินทรีถามผัวว่า พรุ่งนี้เราจะไปหาอาหารที่ไหนกันดี ฝ่ายนกอินทรีผู้เป็นผัวก็ตอบว่า เราไม่ต้องไปไหนหรอกเจ้า พรุ่งนี้ครบ7 วันที่ท้าวกบิลพรหมถามปัญหาแก่ธรรมบาลกุมาร แต่ธรรมบาลกุมารตอบปัญหาไม่ได้ ท้าวกบิลพรหมจะตัดศีรษะของธรรมบาลกุมารเสียตามสัญญา เราทั้งสองจะได้กินเนื้อมนุษย์เป็นอาหาร นางนกอินทรีจึงถามว่า ท่านรู้ปัญหาหรือ นกอินทรีผู้เป็นผัวตอบว่า รู้สิ แล้วก็เล่าให้นางนกอินทรีฟังว่า ข้อ1 เวลาเช้า ราศีอยู่ที่หน้า คนทั้งหลายจึงเอาน้ำล้างหน้า ข้อ2 เวลาเที่ยง ราศีอยู่ที่อก คนทั้งหลายจึงเอาน้ำและแป้งกระเจะจันทร์ลูบไล้ที่อก ข้อ3 เวลาเย็น ราศีอยู่ที่เท้า คนทั้งหลายจึงเอาน้ำล้างเท้า ธรรมบาลกุมารนอนอยู่ใต้ต้นตาลได้ยินคำสนทนาของนกอินทรีสองผัวเมียทั้งหมด จึงมีความโสมนัสปิติยินดีเป็นอันมาก จึงได้เดินทางกลับไปยังปราสาทของตน เช้าวันต่อมาเป็นวาระที่ครบ7 วันตามสัญญา ท้าวกบิลพรหมก็ลงมาฟังคำตอบตามที่นัดหมายกันไว้ ธรรมบาลกุมารได้ตอบปัญหาทั้ง3ข้ออย่างชัดเจน ครบถ้วนทั้ง3ประการ ท้าวกบิลพรหมยอมรับว่าถูกต้อง และยอมแพ้แก่ธรรมบาลกุมาร และจำต้องตัดศีรษะของตนบูชาตามสัญญา แต่ก่อนที่จะตัดศีรษะ ท้าวกบิลพรหมได้ตรัสเรียกธิดาทั้ง7อันเป็นบาทบริจาริกาของพระอินทร์ ลงมารับฟังสิ่งที่ท้าวกบิลพรหมจะได้สั่งเสียก่อนที่จะตัดศีรษะตนเอง เมื่อธิดาทั้งเจ็ดและเทพบรรษัทมาพร้อมกันแล้ว ท้าวกบิลพรหมจึงบอกเรื่องราวให้ได้ทราบและตรัสว่า พระเศียรของเรานี้ถ้าตั้งไว้บนแผ่นดิน ก็จะเกิดไฟไหม้ไปทั่วโลกธาตุ ถ้าโยนขึ้นไปบนอากาศ ฝนก็จะแล้ง หากโยนลงไปในมหาสมุทร น้ำก็จะเหือดแห้งไปหมด ดังนั้นเจ้าทั้งเจ็ดจงเอาพานมารองรับเศียรของบิดาไว้เถิด แล้วพระองค์ก็ตัดพระเศียรแค่พระศอส่งให้นางทุงษเทวีธิดาองค์ใหญ่ ในขณะนั้นโลกธาตุก็เกิดโกลาหลอลเวงยิ่งนัก เมื่อนางทุงษเทวี เอาพานมารองรับพระเศียรของท้าวกบิลพรหมแล้ว ก็ให้บรรดาเทพบรรษัทแห่ประทักษิณ เวียนรอบเขาพระสุเมรุมาศ 60 นาที แล้วจึงเชิญเข้าประดิษฐานไว้ในมณฑป ณ ถ้ำคันธธุรีเขาไกรราช กระทำการบูชาด้วยเครื่องทิพย์ต่างๆ พระวิษณุกรรมเทพบุตรก็เนรมิตโลงแก้ว อันประกอบไปด้วยแก้ว7ประการ ชื่อ ภควดี ให้เทพธิดาและนางฟ้าแล้ว เทพยดาทั้งหลายก็นำมาซึ่งเถาชมุนาฏ ลงล้างน้ำในสระอโนดาต7 ครั้ง แล้วแจกกันสังเวยทั่วทุกพระองค์ ครั้นได้วาระกำหนดครบ 365 วัน คือ 1 ปี เป็นวันสงกรานต์ นางเทพธิดาทั้งเจ็ด ก็จะทรง เทพพาหนะต่างๆ ผลัดเปลี่ยนเวียนมาเชิญพระเศียรท้าวกบิลพรหม ออกแห่พร้อมด้วยเทพบรรษัทแสนโกฏ ประทักษิณเวียนรอบเขาพระสุเมรุ และกลับไปยังเทวโลก ธิดาของท้าวกบิลพรหมมีทั้งหมด7 องค์ ซึ่งจะครบ7 วันพอดี สงกรานต์ปีไหนตรงกับวันอะไร ธิดาองค์นั้นก็จะมาทำหน้าที่เชิญพานพระเศียร แห่รอบเขาพระสุเมรุ พร้อมบรรดาเทพบรรษัท และนำไปไว้ณเขาไกรราช ภายในถ้ำคันธธุรีดังเดิม และนี่คือเรื่องราวของท้าวกบิลพรหมที่เกี่ยวข้องกับวันสงกรานต์ ที่พุทธศาสนิกชนทุกคน ได้น้อมรำลึกถึงบรรพบุรุษและบุพการี โดยการนำดอกไม้ ธูปเทียน เครื่องหอม และอาหารหวานคาวไปเคารพอัฐิธาตุ สรงน้ำอัฐิ สำหรับญาติผู้ใหญ่ที่ยังมีชีวิตอยู่ ลูกๆหลานๆก็จะนำทำพิธีรดน้ำดำหัว เพื่อกราบขอพรอันเป็นมงคล เพื่อเป็นสิริมงคลให้มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง การทำการสิ่งใดให้สำเร็จสมปรารถนา ซึ่งประเพณีที่ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขอขอบคุณข้อมูลและภาพจาก ประเพณีไทย .com ตำนานนางสงกรานต์เมืองพล .go.th tnnthailand.com กรมส่งเสริมวัฒนธรรม workpointtoday.com sanook.com ขอขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เมื่อรับฟังจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ขอความกรุณาติชมเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาผลงาน ให้มีคุณภาพดียิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้ลาไปก่อน ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ